สวัสดีครับ บ้านหลังที่สองก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เทพื้นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูก่อนนะครับ ว่าก่อนเทพื้นเนี่ยเออมันต้องทำยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวพาไปดูกันเลย เนี่ยครับ ภาพรวมก็ประมาณนี้นะนี่ครับ ประมาณนี้ก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ กว้างห้าเมตรลึกหกเมตรนะนะครับ ก็ใช้ไวเมตสี่มิลนะครับ ไวเมตสี่มิลแล้วก็ปรับ ปรับดินเนี่ยด้วยลูกรังไม่ใช่ลูกรังเขาเรียกหินคุกนะครับ มันจะแน่นนะแน่นกว่าทรายเยอะเลยนะนะครับ ปรับหินคุกด้วยลูกรังนะครับ แล้วตรงนี้จะเป็น footing นะครับนี่ footing นะครับกันทรุดนะครับเพราะว่าที่จอดรถชอบทรุดนะ สมุทรสงครามเนี่ยดินมันนิ่มนะครับ ถ้าที่จอดรถไม่ลงเข็ม footing แบบนี้นะทรุดทุกหลังนะครับ เนี่ยผมลงสามต้นเลยเข็ม ไอ สิบห้านะครับ ลึกสี่เมตรนะครับสามต้นเลยเนี่ยก็จะ ใช้เหล็ก หล่อเป็น footing เลยนะครับเป็นเหมือน footing บ้านนะครับแต่ว่าแค่ไซส์มันเล็กกว่าขนาดอาจจะสี่สิบคูณสี่สิบนะครับ แล้วก็จะเทพร้อมกันเลยนะเนี่ยเทพร้อมกับพื้นเลยก็จะลงหลุมเป็น footing เลยกั้นแบบกั้นอะไรเรียบร้อยนะครับ เนี่ยใช้ไม้กั้นแบบก็ไม่ต้องกลัวปลวกกินนะครับปลวกกินมันก็ไม่เป็นไรครับมันก็เป็น footing ของมันอยู่แล้วนะ ไวเมตใช้สี่มิลเลยนะครับ แล้วก็ตีเตานะวัดระดับนะครับ เนี่ยเห็นเตาไหม นะครับเราต้องวัดระดับว่าเอ้ยเราจะเทเท่าไหร่นะครับเทก็ เทสิบเซนนะผมจะเทสิบเซนนะครับส่วนใหญ่จะเกินด้วยนะ นะครับเกินสิบเซนด้วย เพราะว่าถ้าห้าเซนนะมันบางเกินแล้วมันแตกง่ายนะครับ แล้วเวลาเทพื้นน่ะต้องดูด้วยนะครับต้องให้ ช่างเทเนี่ยยกไวเมตไว้ตรงกลางปูนนะครับถ้าอยู่ข้างล่างไม่มีประโยชน์นะครับ นี่ประมาณนี้เทเมตรหนึ่งนะครับจากตัวบ้านมาเมตรหนึ่งเดินได้รอบบ้านเลย นี่จะเป็นถังดักไขมันนะนะครับ ถังดักไขมัน ก็ถ้าเทแล้วมันก็จะเนี่ยประมาณนี้แหละ ครับปากปากบ่อเปิด service ได้นะครับ นี่เป็นหลังบ้าน หลังบ้านก็เทหนึ่งเมตรนะครับ เทไว้หนึ่งเมตรนี่ก็ปูไว้เมตรไว้หมดแล้ว นี่เป็นท่อถังแซกนะครับท่อ service นี่เป็นท่ออากาศครับ ที่ข้างบ้านข้างบ้านก็เมตรหนึ่งนะครับ ห่างจากตัวบ้านออกมาเมตรหนึ่ง เดี๋ยวข้างๆนี้ก็จะปูหญ้าสวยๆเลยนะนะครับ ปูหญ้าให้รอบบ้านเลยเดี๋ยวก็เอาดินมาลงนะดินจืดนะครับปลูกต้นไม้ได้นะ เดี๋ยวเอาดินจืดมาลงให้นะครับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรได้สวยงาม แต่ว่าปลูกหญ้าให้ก่อน นี่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็ ปลูกหญ้าครับ ดินลงปลูกหญ้า นี่รอบบ้านแล้ว นะครับ ประมาณนี้ รอบบ้านเลย นี่โอเค เดี๋ยวเทพื้นแล้วเดี๋ยวก็จะปูกระเบื้องนะครับ จริงจริงๆอยากเทพื้นก่อนนะก่อนปูกระเบื้องพื้นนะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่เละนะครับ ถ้าปูกระเบื้องก่อนเนี่ย แล้วเทพื้นที่หลังเนี่ย มันชอบกระเบื้องมันชอบเละนะครับ คนชอบขึ้นไปเหยียบไปย่ำอะไรเงี้ยมันจะเละนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ